เสียงนกร้อง หน้าหนาว ใบไม้ก็จะร่วง เยอะหน่อย อันนี้คือใบไม้ที่เราเก็บมาหมักทำปุ๋ยนะคะ เป็นใบไม้ที่เห็นอยู่ตามนี้แหละค่ะ กวาดมาแล้วก็เอามาหมักทำปุ๋ย หมักไว้ใช้ในสวนของเรา ตอนนี้ที่ดินตรงนี้ที่ไถแล้วก็มีลงมะเขือเทศ ถั่ว ฟักทอง ข้าวโพด บวบ ลงผสมผสานกันไปหลายอย่างมากเลยค่ะ มะนาว มะกรูด ที่ลงเพิ่มไปนะคะ กล้วย ตะไคร้ ตอนนี้ดูไปดูมามันเหมือนแปลงทดลองงานมากกว่า เพราะว่ายังไม่ได้ลงอะไรแบบว่าเยอะๆ ทดลองลงอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าอันไหนที่จะสามารถปลูกเป็นเชิงเศรษฐกิจได้ แต่ตอนนี้ก็คือปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจไปก่อนนะคะ ชอบกินอะไรอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นไป อันนี้จะเป็นมะนาวตาฮิติ เขาก็เริ่มออกดอกนะคะ ดอกบานหอมมากเลย ชอบกลิ่นดอกส้มมากเลยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชอบปลูกพืชตระกูลส้ม ดอกเขาหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ที่เอามาลงเพิ่มก็จะมีส้มซ่า ส้มจี๊ด มะกรูด นี่ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดที่สวนเราปีนี้ไม่ดก แต่ว่าลูกค่อนข้างจะเป็นไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะใหญ่ได้แค่ไหน ตอนนี้บางต้นก็ลูกเท่าๆไข่ไก่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ เท่าไข่เป็ดก็มีละ นี่ นี่ที่ซ่อนอยู่ข้างล่าง ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ ใหญ่มาก มองอย่างนี้จะไม่เห็นต้องเทียบจริงๆต้องเทียบขนาดให้ดู แต่ไม่ค่อยดก เดี๋ยวจะพาไปดูที่เป็นช่อนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นช่อ ก็แปลกนะคะ บางต้นเขาจะไม่เป็นช่อ เขาจะออกเป็นลูกเดี่ยวๆ แต่บางต้นเขาก็จะออก เป็นช่อ อย่างต้นนี้จะออกเป็นช่อ จะบอกว่าต้น นี้นะคะ ต้นนี้ลูกเขาจะใหญ่มาก แล้วก็จะซ่อนอยู่ข้างใน จะมองไม่ค่อยเห็นจากข้างนอกค่ะ นั่น